สามล้านดวงตานะคะน้องบิวตี้สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยค่ะน้องบิวตี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยแล้ว สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม วันนี้เราถ่ายทอดแมวนะคะท่านผู้ชม น่าเห็นไหม วิ่งใหญ่เลยนะคะท่านผู้ชม น้องบิวตี้เห็นอะไร น้องบิวตี้เห็นอะไร สามตัวเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองดูชมนะคะ อ่า หนามนสวัสดีค่ะคุณหนุ่มหน้ามนนะคะสวัสดีปุยฝ้ายสวัสดีแมว สวัสดีค่ะคุณหนุ่มหน้ามน เอาน้องแมวสวัสดีคุณหนุ่มหน้ามนหน่อยนะคะน้องแมวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณหนุ่มหน้ามนที่เข้ามารับชมน้องแมวนะคะท่านผู้ชม น้องแมวนะคะท่านผู้ชมนี่คือน้องแมวนะคะ ปิงแมวไม่ได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้นะคะ เสียงแตก เสียงคือแตก ทำไมเสียงแตกคะท่านผู้ชมเน็ตไม่ดีนะคะท่านผู้ชมอ่าเสียงแตก เสียงแตกจริงๆแปลว่าเน็ตไม่ดีนะคะท่านผู้ชม เน็ตไม่ดีนะคะท่านผู้ชมเสียงแตก เป็นเพราะโทรศัพท์หรือเป็นเพราะเน็ตนะคะท่านผู้ชม ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้เรามาถ่ายทอดแมวนะคะท่านผู้ชม ค่ะเน็ตหรือลำโพงหรือว่าลำโพงไม่ดีเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม หรือลำโพงเราไม่ดี ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ารับชมขอบคุณจ้าอาจจะเป็นลำโพงก็ได้นะคะท่านผู้ชมเพราะเราดูเยอะแน่นอน ลำโพงแตก ไม่ได้นะคะไม่ได้ค่ะ ไม่ได้จริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือลูกนะคะเรามีลูกสามคนนะคะท่านผู้ชม อันนี้ลูกสาวนะคะ อันนี้ลูกสาวค่ะ อันนี้คือลูกสาวนะคะนี่ลูกสาวคนสวย ลูกสาวคนโตนะหญิงนะคะนี่เขาติดแกมลูกสาวคนโตนี่ติดแกมนะคะหญิงมากนะคะ อ่าอันนี้คือลูกชายนะคะนี่นี่คือลูกชาย ลูกชายนี่ก็คือน้องเทาเทาอันนี้ลูกสาวคือน้องบิวตี้นะคะน้องบิวตี้ อ้าวน้องตัวเล็กทำอะไรนี่ผลงานของน้องเทาเทานะคะท่านผู้ชม นะแล้วได้ทำอะไรลูก ทำอะไร อันนี้เขาเรียกแมวหูพับพับนะคะท่านผู้ชม คือแมวหูพับก็คือพันธุ์สกอตติชนะคะ ผสมกับแมวเปอร์เซียก็ได้มาเป็นน้องบิวตี้นี่นะคะ คือพันธุ์ผสมไม่ไม่ใช่สกอตติชแท้แต่เป็นผสมเปอร์เซียนะคะนี่ นี่ นะ น้องบิวตี้ง่วงนอนแล้วนะคะท่านผู้ชม แมวสกอตติชนะคะสวัสดีคุณหนุ่มหน้ามนหน่อยค่ะน้องบิวตี้สวัสดีค่ะคุณหนุ่มหน้ามนอ่า อ่าน้องเทาเทาน้องเทาเทาแสดงหนังนะคะท่านผู้ชมรู้ว่าตัวเองดูหนังเล่นละครนะคะท่านผู้ชม ผมเหลี่ยมบอ ได้ดอกครับเหม็นเหี่ยวแมว แมวมีที่ฉี่นะคะทุกคน แมวมีที่ฉี่เราจะทำ <laughs> อะไรลูก เราจะทำทรายแมวนะคะ จะมีทรายแมวมันไม่เหม็นเลยนะคะดับกลิ่นนะคะท่านผู้ชมตอนเช้าเราก็จะตัก เอาไปทิ้งนะคะเราจะตักสองเวลานะคะเพราะหลายตัวนะคะท่านผู้ชม ก็จะเหมือนห้องน้ำของคนธรรมดานี่แหละอ่าน้องบิวตี้บอกหน่อยบอกคุณหนุ่มนั่งมนหน่อยนะลูกนะลองเลือกอ่ะ เป็นไรเป็นไรลูกเครียดไม่เครียดนะลูกไม่เครียดนี่น้องเครียดในแบบนี้คือเครียด ไม่เครียดลูกไม่เครียดเครียดเรื่องอะไร บิวตี้เป็นไร เครียดบอก ไม่เครียดไม่เครียดเป็นไรลูก เป็นไร ดูน้องดูน้องท่านผู้ชม ไม่เครียดเรื่องอะไรดู ดื้อไม่ดื้อท่านผู้ชมก็ลองดู ลองดูเทาเทานะคะท่านผู้ชม หาอะไรลูก